สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง BEe Mim นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวถ้วยร้อนของคุณพิมรี่พายนะคะ ที่จะมีด้วยกันทั้งหมด สามรสด้วยกัน ก็จะเป็นยังไง ในการกินถ้วยร้อนสามรสของคุณพิมรี่พาย ก็ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวถ้วยร้อนของคุณพิมรี่พายนะคะ วันนี้จะกินเป็นรส อูด้งหมูสับค่ะ ในส่วนของอูด้งเส้นหมูสับก็จะมีผงปรุงรส เนื้อปรุงรส แล้วก็เส้นอูด้ง แล้วก็ผักชีนะคะ หลังจากนั้นคือพอแกะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ใส่น้ำค่ะ ปิดฝา และก็รอสิบนาที ยาวชาเย็น ว้าว หน้าตาน่ากิน ใครกันแน่นะ <laughs>
เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อร่อยไหม อืม อร่อย แกลองชิมดูอร่อยไหม อร่อยไหม
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวลองชิมเส้นก่อน เส้นอูด้งเหนียวนุ่ม อันนี้ที่อยู่ในเครื่อง อืม อารมณ์เหมือนฟัก ผ่านค่ะผ่านค่ะ
วันนี้ เราจะมากินก๋วยจั๊บญวน ในเครื่องก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ มีเครื่องปรุงต่างๆ มีพริกให้ด้วย มีผักชี ตอนนี้มีกระเทียมเจียวไว้เติมตอนสุกแล้ว
อืม
พริกก็ยังใส่ไม่หมดนะ เพราะแม่ไม่ชอบกินเผ็ด ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝารอสิบนาทีเหมือนเดิมจ้า
ครบสิบนาทีแล้ว เรียกแม่มากินได้ แม่มา
อืมเส้น
ใส่กระเทียมเจียวโรยหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้กำพริกก็คือยังใส่ไม่หมด
โอ้แค่นี้ก็แดงแล้ว
ก็เดี๋ยวมาชิมกัน แม่ชิมเลย อร่อยไหม
ให้เผ็ดอ่ะ
เผ็ดไปหน่อยเหรอ
อืมแม่ไม่ชอบเผ็ดเดี๋ยวเอาน้ำตาลใส่หน่อย
แต่กลิ่นหอมนะ
อืม
แม่บอกเผ็ดยังไม่ใส่หมดนะเนี่ย แต่เกือบหมด เฮ้ เส้นก๋วยเตี๋ยว อร่อยอ่ะ เผ็ดไปหน่อยแม่เอาน้ำตาลใส่เพิ่ม <laughs> รสชาติเป็นไงคะ
ยังยังยัง
ยังไม่ชิม ไหม
อร่อย
เส้นเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
อร่อย
เหนียวนุ่มพอดี
มาถึงอันสุดท้ายแล้ว คิดว่าจะกินวันละอันนะ แต่สุดท้ายก็กินหมดในวันเดียว ก็คือหมาล่านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเป็นผัก เครื่องซองแรกเป็นผักนะคะ มีพวกรากบัวมั้ง น่าจะเป็นมันฝรั่งแล้วก็เห็ดหูหนู ผักกาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็มีหน่อไม้ด้วย เออ แฟนบอกว่าชอบกินหน่อไม้ มันเข้ากับหมาล่าดี อันนี้คือเนื้อ แล้วก็มีผงแบบผงหมา เอ้ยไม่ใช่ผง เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมาล่าเนาะ แต่ดิฉันไม่กินเผ็ด ก็กะว่าจะใส่สักหนึ่งส่วนสี่ซองก่อนละกัน ใส่เสร็จก็ปิดฝา เติมน้ำปิดฝา แล้วรอสิบนาทีเหมือนเดิมจ้า อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย สีดูซีดไปนิดเนาะ
ที่รักชิมน้ำ เดี๋ยวเขาขอชิมก่อน อ้ายร้อน ลูกลิ้น ลิ้นชา นี่เนื้อเนื้อเนื้อเส้นไอ้เครื่องที่เราฉีกซองที่สอง ซองแรกคือเป็นผัก เป็นพวกผัก อันที่สองเป็นเนื้อ นิดๆ ชิมดิ อร่อยไหม
อืม
ต้องใส่พริกเผ็ดกว่านี้ไหม
ใช่ต้องใส่เครื่องหน่อย
ต้องใส่เครื่องเนาะ
เครื่อง
ใส่เครื่องเผ็ดเพิ่ม
อันนี้คือเป็นสองในสาม
อันนี้สองในสามแล้ว คือเพิ่มปริมาณตอนแรกคือหนึ่งในสี่น้อยไป น้องแน็กเลยใส่เครื่องเพิ่มเป็นสองในสาม ล้างด้วย ประหยัดเกิน สีเข้มขึ้น ตอนแรกคงใส่น้อยไปจริงๆแหละ เดี๋ยวลองชิมซิตักเส้นชิมก็ได้ อันนี้แค่น้ำอ่ะ
อืมดีขึ้นเยอะ
ลองชิมเส้นดิ
เส้นอยู่ไหนอ่ะ อืม
ผ่านไหมครับ
ผ่านผ่าน
อันนี้ก็มาทำการสรุปนะคะ ก็ ในถ้วยร้อนสามรสก็คือสามถ้วยเนี่ยราคาสองร้อยบาท ก็ตกถ้วยละประมาณเจ็ดสิบบาท เออ สำหรับเรานะ ก็ถือว่าค่อนข้าง สูงแหละ เออ เพราะว่า มันก็มีแค่เส้นกับผงปรุงรสอะไรเงี้ย แต่ต้องยอมรับว่าทั้งสามรสอร่อยทั้งสามรสเลย น้ำที่อยู่ในสามรสนั้นก็คืออร่อยทุกน้ำทุกรสชาติเลย แล้วสิ่งที่เด่นของถ้วยร้อนพิมรี่พายเนี่ยคือเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นของถ้วยของอูด้ง เส้นอูด้งคือมีความเหนียวนุ่มมาก แล้วก็ เส้นของก๋วยจั๊บญวน เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อร่อย เส้นเออเส้นคล้ายๆแบบวุ้นๆเส้นเป็นแบนๆของหมาล่าก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถามว่าเครื่องอะ ถ้าสำหรับเรานะเครื่องอะที่เยอะที่สุดอะแล้วดูคุ้มอะก็คือหมาล่าเพราะว่ามันมีทั้งผักมีทั้งเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแต่อื่นนะคือไม่มีอะไรนอกจากผงปรุงรส กับตัวเส้นแค่นั้นอะไรอย่างงี้ ก็มารีวิวเท่านี้แหละค่ะก็หวังว่า จะช่วยในการตัดสินใจของเรานะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร เออลืมบอกไปทั้งสามถ้วยอะปริมาณอะไม่ได้เยอะมากเราก็เลยจัดวันเดียว วันเดียววันนั้นเลยอะสามถ้วย ก็หมดแต่เราไม่ได้กินคนเดียวซะทีเดียวนะแต่กินในวันเดียวเลยอะก็หมดภายในสามถ้วยเลยเออมาบอกแค่นี้ละค่ะ